สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้กะสิพา ลงไปเฮ็ดบุญห่อข้าวสลากอยู่บ้านเฮาเนาะ ลงไปใส่บาตรหยาดน้ำอะไรเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มีกระโตกข้าวแล้วก็ห่อข้าวสากเนาะแล้วก็มีเครื่องของที่จะไปใส่บาตรแต่เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมบรรยากาศอยู่ทางวัดกันเลยเนาะพี่น้องว่าสิเป็นได้พองวดที่แล้วเขาไปลงพาน้องพลอยใสไปหาหมอเนาะของงวดนี้น้องพลอยใสไปกะ อยู่ดีมีแห้งเนาะพี่น้องก็เลยได้ลงไปใส่บาตรหยาดน้ำหมู่เนาะไปบ่อะไรอย่าห่างไปกันเลย ตอนนี้ก็ได้เวลา ย่างแล้วเนาะ
ประตูเบาพรให้เปิดก็บ่ได้
เอาเลย
โอ้ยหนักขนาดนี้ยังหนัก
ฟ้าปิดปิดแล้ว เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง
มันปิดบ่ได้มันเหนื่อยแห้งเลย
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
เมื่อ
พี่น้องใส่บาตรหยาดน้ำนำกัน
ไปบัดคือโตบ่
บรรยากาศสะแพนยังน้ำลังหมูเนาะสะแพน
แต่คือฟ้าก็บอก
พอถือ พระตกเข้า มาก็สิลงไปเห็ดบุญบ่มาก็ได้ ลากไล่ๆ
เป็นฝาลาด
พี่ตะกี้ตม
ลาดนี่เลย
ลาดเด้อน้องแผวลาดดิโท พอแห้งอยู่แล้ว
คนทางแค่พละ หมาเป็นเขากว่า เขาไปห้องมันนา ห้องมันนาเขาห้องมันนามอง เขา
เบิ่ง ช่วงนี้พี่น้องเอ้ย
ไปเป็นหมันของเด็กหน่อย มันขอมันขอ
ทำถ่ายหนัง โอ้ยสิไปล่าง คาอยู่ใส่เด้บัดนี้
อ่านขายอยู่
หาย่างไว้แพ้ว
โอ้ทางไหนอย่างไร
เพื่อนอะไรพี่น้องผม วานนี่เป็นหยกเป็นหยกได้วานนี่ เสี่ยวข่อยลงแล้วบ่ เอ้า ลงเอาหัวตอนเลยเนาะ เออ ก่อนฮอดวัดกันเบิ่งบรรยากาศหมู่บ้านของเฮาไปเลยเนาะ
เออว่าพักไปก่อนเออเอาจะให้ขายทีเดียว เออแล้วก็จะคือ
ด้ามาลำยังด้า
เนาะ เออ
ฮู้กกล้วยอันนี้นะ ร่อนคักเลย
เด็กก็ย่อยก็ย่อยมาเฮาเนาะเออเออถ้าเป็นเงินเลยก็ที่พันกีบขออนุโมทนานำเด้อเนาะ การต่อยอดเหตุยอดสร้าง
อ้ามีแต่ขี้ตม
เพื่อประโยชน์พี่น้องเนาะ เพื่อกุศลกับแม่นเพื่อประโยชน์ท่านว่าประโยชน์นี่ได้ใช้ได้ซอยเนาะได้ เออสัมผัสผักแม่ในจังหวัดเพื่อประโยชน์ เออ ใส่บาตรญาติเพื่อกุศล เออ บุญพลาสมภารขึ้นกับเฮาอธิษฐานเป็นว่าเนาะ ผู้ได้น้อยได้หลายขึ้นกับมานา เออพระราชทานไขมันเนาะจะได้จิตโทษค่ะ เออโทษหมู่โทษสองอิสาหมู่กับบ่ได้อันนี้ คนยังว่าแข่งรถแข่งเรือแต่ว่าขออนุญาตเอาไปอาณาทำนองแบบนี้ มันแข่งได้แต่บุญและวาสนามันแข่งกันไม่ได้แต่ว่าเออ
แข่งเรือแข่งพายแข่งได้ไหม
แต่แข่งการเหตุการสร้างเนาะ เออก็พอได้อยู่เนาะ หัดมันยังเพี้ยนลอยมาบ่อย
โอ๊ย ปวดแขน
ปวดแขนเลยนักน้ำ
ถ้าอยากคือเอาแพ้เลย
เพื่อสิฮอดวัด ตีนเตินนี่ ชินเชื่อนี่ เราเป็นตะเอานะ
เสียงยัวยัวยัวอยู่
มันก็คืออึ่งได้ไหม
มีคนบดนั่ง
นั่งอยู่พี่บ่ได้บ่ก็จะบ่เปิดว่าเธอโคงนั่งอยู่พี่หอแจกพี่ บ่ต้องไป
เสียงคือแมงเม่าวินตอมไผ่ แล้วเหงา
โอ้ยหัวใจสิกินยังเด้มันนี่ลืมเห็ดของกินมาให้เลย มีแต่ปิ้งหมูปิ้งหมูมันผันหยาบมันบ่ค่อยกินได้พี่น้องเอ้ย มันเป็นชิ้นปลาหรือว่าเป็นเนื้อปลา
บักไปสอนกันทักแน่เนาะ
แล้วเพิ่นสิกิน ถ้าได้เด็กๆรอ
เออว่าใส่ไม่จะสอนเป็นสักแน่ว่าการเปิดอาณา เครื่องในแนวเทคนิคเนาะ ขออนุญาตเนาะ อาบรรยายต่อ อาการที่ในบาทหยาดตกพี่น้องเนาะมาคนหน้าหลายตาชาวบ้านเฮาและกา แขกแต่ไกลไทยบ้านอื่นมารวม ในตาตาในล้านหาเนาะทาง
ตอนนี้เขาก็มาฮอดวัดไปถีบร้อยเนาะพี่น้องคนก็หลายหลาย
นะครับบันไดหาทางได้เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเนาะ
เต็มศาลาหอแจกเลยเนาะ
เออจะที่ตั้งบาทสำรองคือว่าก่อนบอกเปิดตรงตรงบาทลงเนาะ
เต็มเลยบ้านน้อยๆ
เออก็จะได้เออทางเนื้อแน่
ทั้งคนอีกได้เขาจะไปนั่งอยู่ศาลาหอพระบุเนาะ
เออปัญญาอยู่บริเวณ
เพราะว่ามันเปื้อนแฮง โอ้ยคนน้อยๆนี่เนาะ
ดินทำมันเกิดมันบ่พอสิ ไปเอาหย่อย รอรอขายปลอมเลย อันนี้มันขึ้น
ตอนนี้ก็ได้เวลาใส่บาตรเลยเบิ่ง อุ้มลูกอุ้มแต้วอุ้มน้องอุ้มน้อง
บายดี
ขมั่มเดี๋ยวหลังลงมาใส่บาตรแล้วเนาะพี่น้อง ได้บ่งใส่บาตรก็ได้ ได้แม่น้อยๆ บาททั้งเทิงก็มีสามบาททั้งหลุมก็สามบาทเนาะใช้ใส่ทั้งเทิงแล้วก็แล้วทั้งหลุมพี่น้องเอ้ย
แม่ครับผมได้อันนี้ละเด้อ
ของเพิ่นนี่
เคยฟัง
ได้ไหม น้องแพรว ขึ้นไปใส่แต่พุ่นลงมาก็ได้
ไอ้ว่าไปใส่
โอ้ทั้งหน้าก็เต็มอยู่คน แพ้จะหน่อยไปย้ายห่อข่าวด้วยแพ้ว ห่อข่าวมาหัน
โอ้ยทานหมากไม้ตกแล้วนะเอาได้
เด้เด้เด้ เรียบร้อยแล้ว
จอด
แล้วก็รอหยาดน้ำแล้วก็จะขึ้นเมื่อแล้วน้องพลอยใสจะมาให้เราไปจัง
บุญเนี่ยตัวนี้เป็นแน่นะครับ
หาท่า
เออบางคนเนาะหลายๆคน
หากระโตกน้องแพรว
สุดท้ายตัวเองก็ตายกับเป็นก็แสดงเลยเนาะว่ามันจะทางออก
บอกขยันลงคลิปแต่ว่าอยากได้โทรศัพท์โทรศัพท์เพิ่นหน้าจอมัน
อ้าว แล้วจังหวะคนฝากว่าว่าให้เป็นอะไรเอานั่นนั่นใด
มันดำไปเบิดเลยเด้ น้องแพรวค่ะ
ว่าจะเอาไปถ่าย
แต่บ่มีบ่
หลาย
บ่มีโทรศัพท์ถ่ายคลิปนะพี่น้องก็บ่ค่อยได้ลงปานใดมีแต่
ขึ้นไป
มิวเด้เอาน้องมิวไปน้องมิวเด้
อธิษฐาน และปฏิภาณ และพุทธการณ วัดนาพุทธ ที่ประการหนึ่ง ของข้าน้อยทั้งหลายขอตั้งจิตลงดี แห่งบุญกุศล ที่ทำแล้วตอนนี้ตัสสะ ภะคะวะโต
ตอนนี้ก็ได้เวลาย่อห่อสากก่อนที่เอาไปยายเนาะพี่น้อง
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ก็เห็นทางหลัง
ภะคะวะโต
ทางหลังก็เห็น
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
ไหนคือโทรทัศน์นี่มาดิ
สัมมา สัมพุทธัสสะ เอตานิ มะยังบันเต สลากาสุตานิ
ชัดโกทันเจ็ด
ปาริวารานิวัดอาเริ่ม
ได้เวลาไปยายห่อกระสากแล้วพี่น้อง
มาเดี๋ยวลูกจะยายเองแม่ไม่ต้องยาย
นะ อยากน้ำก็จะได้เพิ่นเพิ่นจะเข้าก็ได้
หยาดน้ำซะก่อน
หยาดน้ำก่อนบ่
เด็ดพอหยาดน้ำซะก่อน
หยาดน้ำก่อน
ไอ้น้อยมาอยู่ตั้งค่ายว่าเต็มไปเรื่อยๆว่าคือกันอยู่อนุโมทนานำเด้อเนาะ
ตอนนี้ก็ได้เวลา ยายห่อกระสาก จะได้ใช้น้องแพรว
เออได้ก็แล้วเวลาอนุโมทนานำสาธุเนาะ
เบิ่งแต่ละคน เด็กๆพวก ก็สิมีทั้งใต้ทั้งเหนือเนาะ
กะอยู่ใต้ อาณาท้องแต่บ่เนาะ
<laughs> ยายห่อกระสาก
เออ ขอขอบคุณขอบใจ เอ่อนำปีนำน้องคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายเนาะที่เอาใจใส่ต่อยอดเนาะในครั้งนี้ เออส่วนสื่อเสียงเรียงนามเนาะก็จะบอกยังบ่ค่อยมีเวลาอ่านเนาะเออ อันนี้คุณ
เพิ่นก็จะเอาห่อข้าว
ติดต่อนะทยอยทยอยมาเจ้เล่เฮานี่อยู่ทางเหนือเนาะนั่นเดี๋ยวเราไป
เอามา ใส่ถาดพ่อถาดแม่ถาดปู่ถาด
เออคือบ่ได้ยินสื่อเวลาอดอดรอเนาะ
ย่าเนาะพี่น้องพอ
เออ
วัดก็ค่อนข้างกว้างนะพอใส่ทั้งหลายบ่อน
นี่สามสิบกีบอนุโมทนานำเด้อแม่เจเล่น้อง สาวของหัวหน้านิดเฮาเนาะ
เสาแพนเพิ่นจะขึ้น
เออครอบครัวครอบครัวลูกเต้าลูกหลานเป็นหล่อสามสิบปีเนาะต่อไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะก็ได้ลาบริษัทเด้อเนาะ
เขาเคยพี่น้องเคยญาติแล้วก็ญาติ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 
เออ การเหตุการสร้าง เอ่อการต่อยอด
ถ้าว่าจะญาติไปยังบางคนก็ไปแกะกินได้
เอ่อต่อเพื่อประโยชน์พี่น้องเนาะเอ่อประโยชน์เนี่ยได้ใช้ได้ซอย เออบัดอะไรก็ไปต่อกันเป็นการบุญออกพรรษาพี่น้องเนาะเอ่อ
สิขึ้นแล้วบ่แม่ปุ้ง
ย้ายหอเข่าก่อน
แต่ต้องฟังเบิ่งเป็นที่ได้
สบายดีเด้อ
ว่าเนาะเป็นอะไรกับโจ้นะแต่ไปสู้ปูนมาแบบ มันเป็นแพงสุดเด้อคืออุณหภูมิความสูงเป็นว่า
เด็กเล็กเด็กน้อย
เออเห็นในหน้าบุญาเราอะไรกับแพงแพงเหมือนต่อตามแพงเมื่อสองต่อแน่ว่า ด้วยวันนี้มึงสิพาเขาปูนเอ้ยว่า เออ แพงพี่น้องคือความสูงแพง เออนั่นเด็กกันย้อยกันย้อยมาร้านสาวอันของอันขาวดองเฮาเนาะผู้ห้องเจ๊กันแม่
น้องแพรวยายแล้วบ่นี่
ตู้ตู้เฮานี่ไม่ถ้ามันเจ็บเมื่อเราบอกนั่ง นั่งในตู้นี่อนุโมทนานำล้านพ่อแม่เนาะ เด้อพ่อบ้านเฮาเนี่ยคือว่าจะที่ดูเสียงเด้อนะ
ก็จะแกะจะทาดพ่อทาดแม่ทาดปู่ทาดย่าเนาะพี่น้อง
เออ นั่งเนาะ
เด็กๆ แต่ละ
นี่ก็ทราบกันอยู่เวลาเนาะได้ยินชื่อเสียงเรียงนามเนาะเออของผู้อื่นก็
แต่ก่อนข้อยก็
นักน้อยกับท่านได้พี่น้องบ่รู้ปัจจัยหลายเด้อ
ข้อยก็เคยอยู่ค่ะแต่ว่าบ่ได้เอาลายไปสิเนาะเอาดำห่อสองห่อไปใส่ไห่ใส่นาเนาะพี่น้อง
ทางพ่อทางแม่คุณลุงคุณป้าเนาะสั่งเตือนโลตันลูกหลานนี่แหละพวกเราค
อันนี้บางคนเพิ่นก็เอาไปใส่ไห่ใส่นาบางคนเพิ่นก็เอาไปุกินเนาะ
ณงามความดีเราต่างจากบ้านจากเมือง น้ำพีน้ำนอกเนาะคนไปในใดเนาะต่างในใด
น้องแพรว ให้น้องแพรวเป็นคนยายข้าวสากมาเนี่ย
เออ
ให้ได้ใช้พร คันว่าพื้นที่บ่กว้างเนี่ยก็สิ สลมุนวุ่นวายอยู่ หลาย
ทยอยทยอยมาในเจ้ของเอาเนาะที่แตกเงินก็รู้ว่าเต่าเนี่ย เออเป็นผู้คะแนนนะฮะตรงกับแม่
จังหน่อยนี่แหละ
ให้ได้ใส่ได้ซอยได้อาศัยนี่แหละเจ้าหน่อยมันสี
ฮะ เฮิงบ่
เบาบางในการเห็ดขนาดเต่าเต็มพี่น้อง
เอาแล้วไปใช่หนา
แต่ก็ยังไทยได้เขาจึงมาได้เต่าเต็มเนาะอันนี้
บ่ได้บ่ได้เอาในนี่ได้เห็ดไว้ต่างหาก
ก็เอาเนี่ยนี่
บ่
พูดก่อนเนาะว่าตัวได้เต่าเต็มเต่าเต็มตัวเออมันฝนตกกับเต็มก็ใช่นะเออเต่าเต็มกับแม่เนาะ
ป้าเถอะเด็กๆ
เอออันนี้ใช่แม่ตกแต่งมันเป็นสุปัก เออ ได้สองล้านกว่าจังหวะตะกี้น้อยลงในใจแนวโฮมเอากูเอาเงินไหนก่อนเนาะ เออได้ว่ากันเมื่อวานนี่เนาะผมปะ หาลือกันตอนนั้นตกแต่งดอก เออที่ตลาดคุณดอกตกแต่งกันในฮอกามา เฮ็ดไหนอ่ะแนวโฮมวะขาดมันบอก เออแนวโฮมจริงเอาบ่เอาเงินก่อนจังทานแล้วว่า
เฮิงบ่เขาจะกินข้าว ฮะเฮิงบ่ บัดนี้กินข้าว
จะเอาไปการวัดก็แห้งหยอกอ่ะขึ้นแล้วไปว่า บ่ได้กับป้าได้เรากันเลยจะว่ากันงานว่า เออคนใด
มาขอ เจ้าสิขึ้นแล้วบ่
คนมาใหม่คนนี้ ถ้าได้จะตื่นอย่างนี้นี่ท่านเล็กเนาะนี่กับมาอีก
กระโตกเขาได้ค่ะ
ฮะ
แล้วนี่เพราะว่าอนุโมทนานำโดยเจ้าบัญชีพี่น้องลั่นข้องไอ้แน่จะติดตายแล้วแต่ว่าโอ้ย
กระโตกจากอัน
คุณพูดว่าเสียงข้อแต่ละทางโอนตัวเก่าตัวแน่
ยังอีแพทย์มึงเอาละจ้ะ
คำว่าลั่นข้องคือว่าสำเร็จหรือว่าเปล่าสรรเสริญเนาะ
กระโตกอ่ะ
คำว่าทางโลกเข้ากระตบมือเราว่าฝ่าย นอกจากอยู่
ตอนนี้เขาก็จะขึ้นเลยเนาะเบิ่งเด็กๆเพิ่น
บ้านหลอดจันเนาะ เออทั้งพี่ทั้งน้องทั้งอาอีพ่ออีแม่ใส่
ได้หลายแท้เอาไปเฮ็ดหยัง
เอาไปใส่เพื่อน
พระจันทร์เนาะ
เอาไปเฮือนหนึ่งเอาไปแกะกิน
เออ
ใส่เพื่อนเขา
แต่บอกว่าดวงจันทร์ดอกเนาะอันนี้คือการเนาะใส่ได้ใส่เบื้องต้นเนาะ
เออ อ่าได้หลายแท้ชาวอ้อย เพิ่นเป็นอันอีซูอีใส่เนาะพี่น้องเนาะ
มันไปใส่ทางหลังเสียเงินหลายพี่น้อง การเปลี่ยนนามสกุลเนาะอันนี้ว่าไปทางนั้นเนาะ หายใจอีกตกลงเนาะสี่เก้าหาพันสองพันสี่กะใส่ยินดีพี่น้องเนาะ
เด็กๆ ค่อยกันจะขึ้นก่อน อ่ะ
เออ คุณแหละเป็นการเข่าเวลาเนาะจังสี่คอยตาย่อย ร้อยบาทเจ้เหนียว
ตอนนี้เขาก็
ก็ยังคือ
ใส่บาตรหยาดน้ำเป็นที่ร้อยแล้วก็สิขึ้นเมื่อพี่น้อง
ข้างค่ายกับพี่น้องเนาะหนึ่งร้อยบาทแต่ว่านี่
เหลือแต่
บางคนคนว่าจะเหมือนไผเด้ที่เป็นผู้
กระโตกเนาะหรือว่าผ้าเข่าอะไรรอ
ผู้ที่เก่าหรือเป็นผู้ที่จะไหนเนาะเนี่ย
พระเพิ่นสันแล้วหรือว่า
เออ
คนที่เพิ่นลงไปเฮ็ดบุญแหละ
กระโต๊ะอยู่สองล้านกว่าพี่น้องเนาะแต่ยังหายอกหายใจ
กินแล้วเรียบร้อยจังสิเอากระโตกขึ้นมาได้เนาะก็
เออ
เหลือแต่
เออบ่ว่าได้ที่เป็นเราต้นกันอยู่กันว่า
พ่อแล้วก็ น้องแพรวถ้าเอากระโตก
อันนั้นมันเป็นพลังอานิสงส์ของเพิ่นเนาะ
เพราะว่าอีกดนเติบอยู่พี่น้องเนาะ ข่อยขึ้นก่อนเพราะว่ายันน้องพลอยใสเพิ่น
เออ อันนี้พวกเขาต่อเนี่ยเป็นเพื่อประโยชน์
เพิ่นหิวนมเพิ่นให้ <laughs> เพราะว่าลงมากระโดดเลยตอนนี้ก็เป็นเวลา
ใส่วัดใส่ว่า ให้เข้าใจ
แปดโมงแล้วพี่น้องเอ้ย
เด้อพี่น้องนำกันเนาะ
ประมาณนี้แหละ
ว่าเจ้ารุ่นห้ามาอีกอันนี้ก็จังหวัดที่อาจังบ่สามารถเว้าได้ว่าครอบครัวจังหวัด
บางช่วงบางตอนน่ะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้ก็เฮากำลังเห็นหน้าแดดนี่แดดแดด
แสนไม้
ก็โอเคเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือว่ากดสั่นกระดิ่งให้แน่เนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเฮาเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีไปแล้ว
เออภรรยาของ